คนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตอ่อนแรงครึ่งซีกเส้นเลือดสมองตีบต้องกินยาอะไร ยาหลักนะคะก็จะมี 2 ตัวนะคะ หลังจากนั้นจะมีการลดขนาดยาลงทานต่อเนื่องตลอดชีวิตเลยค่ะคนไข้มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะจะมีการบวกวอร์ฟารินเข้ามาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบอัมพฤกษ์อัมพาตอ่อนแรงครึ่งซีกเราจะมีวิธีการรักษาหรือต้องทานยาอะไรยังไง วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชม ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ในคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบทำให้มีอาการอ่อนแรงครึ่งซีก ไม่ว่าจะเป็นซีกซ้ายหรือซีกขวา หรือที่เรียกว่าโรคอัมพาตนั้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะ กลไกของโรคถ้าจะเจาะเฉพาะคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบก็คือเกิดการอุดตันของเส้นเลือดในสมอง ซึ่งก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ เช่น คนไข้ที่มีภาวะหลอดเลือดแดงแข็งนะคะ เช่น คนไข้ที่สูบบุหรี่ มีไขมันในเลือดสูง มีน้ำตาลในเลือดสูง หรือที่เรียกว่าเป็นเบาหวานนะคะ รวมถึงอาจจะมีปัจจัยร่วมอื่น ๆ เช่น มีความดันโลหิตสูง ก็อาจจะทำให้เป็นปัจจัยเสี่ยงในการที่จะก่อให้เกิดภาวะเส้นเลือดสมองตีบได้ค่ะ อาการอ่อนแรงหรืออาการผิดปกติที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ จริงๆก็ขึ้นกับว่าบริเวณสมองที่มีการตีบของเส้นเลือดนั้น เป็นบริเวณสมองที่ใช้ในการควบคุมส่วนไหนของร่างกายนะคะ เช่นถ้าควบคุมในส่วนที่เป็นเรื่องของการพูดก็อาจจะทำให้คนไข้มีปัญหาด้านการพูดได้นะคะ หรือถ้าควบคุมในเรื่องของการเคลื่อนไหวก็จะทำให้คนไข้อ่อนแรงได้นะคะ ซึ่งลักษณะอาการที่แสดงออกมาก็จะมีอาการค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ แต่อาการที่จะต้องสังเกตหลักๆ เมื่อเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นนะคะ ก็คือภาวะอ่อนแรงนะคะ ซึ่งก็จะอ่อนแรงแค่ครึ่งซีก ไม่ว่าจะเป็นอ่อนแรงที่แขนอ่อนแรงที่ขานะคะ รวมไปถึงการพูดหรือว่าการแสดงออกมาด้วยว่ามีปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้ามีอาการเหล่านี้ถ้าเกิดอาการขึ้นต้องรีบไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เพื่อที่จะได้รับการตรวจวินิจฉัยและได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ ยิ่งถ้าคนไข้ไปโรงพยาบาลได้เร็วมากเท่าไหร่ ได้รับยาที่จะช่วยละลายริ่มเลือดนั้นนะคะ ได้เร็วเท่าไหร่ก็จะลดโอกาสในการที่จะเกิดภาวะพิการตามมาได้นะคะ หรือว่าลดโอกาสที่จะเกิดการตายของเนื้อสมองได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าไปช้าก็อาจจะทำให้คนไข้มีอาการแย่แล้วก็การที่จะฟื้นตัวกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินั้นก็ยากขึ้นค่ะ หลังจากที่คนไข้ได้รับการรักษาในภาวะวิกฤตเร่งด่วนไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็คือจะมียาให้คนไข้ รับประทานนะคะ ซึ่งยาที่ใช้ในคนไข้ที่มีภาวะหลอดเลือดสมองตีบ ยาหลักนะคะก็จะมี 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือยาละลายลิ่มเลือดค่ะ ในปัจจุบันที่ใช้กันอยู่ก็จะเป็นแอสไพรินนะคะสำหรับแนวทางของประเทศไทยนะคะ 1 เดือนแรกหลังจากที่เกิดอาการก็จะมีการให้ยาแอสไพรินขนาด 300 มิลลิกรัมนะคะกินต่อเนื่องทุกวันวันละ 1 เม็ดนะคะ ต่อเนื่องไป 1 เดือน แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการลดขนาดยาลงเหลือ 81 มิลลิกรัมนะคะ ทานต่อเนื่องตลอดชีวิตเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าคนไข้มีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย มีโรคอื่นๆร่วมด้วย การให้ยาแอสไพรินนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ บางคนอาจจะมีการบวกยาอีกตัวหนึ่งเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะได้รับยาทั้ง 3 ตัวเลย เช่นถ้าคนไข้มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วย ก็จะมีการบวกยาวาฟารินเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับแพทย์ผู้ให้การรักษานะคะ รวมไปถึงปัจจัยต่างๆของผู้ป่วยด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยาในกลุ่มนี้สำคัญมากนะคะ คนไข้ต้องทานต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะหลอดเลือดอุดตันซ้ำอีกนะคะ และยาอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ เนื่องจากว่าในคนไข้ที่มีภาวะหลอดเลือดสมองตีบนั้นนะคะ จะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่แล้วก็คือไขมันในเลือดสูง โดยเฉพาะไขมันไม่ดีนะคะ หรือที่เรียกว่า LDL นั่นเองค่ะ ซึ่งยาที่จะมีบทบาทนั่นก็คือยากลุ่มสแตตินนะคะ ยกตัวอย่างเช่นซิมวาสแตตินอะทอวาสแตติน หรือโรซูวาสแตตินเป็นต้นนะคะ จะรับประทานเท่าไหร่นั้นขึ้นกับระดับไขมัน LDL ในเลือดของคนไข้นะคะ เมื่อได้รับยาตัวนี้ไปแล้วก็ควรที่จะควบคุมระดับไขมันให้ได้น้อยกว่า 70 ลงมานะคะ ซึ่งจากงานวิจัยนะคะก็พบว่าถ้าคนไข้สามารถควบคุมระดับ LDL ให้ได้น้อยกว่า 70 ลงมานะคะ จะสามารถช่วยป้องกันการเกิดภาวะหลอดเลือดสมองตีบในอนาคตซ้ำได้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะทานเป็นเวลาก่อนนอนนะคะ วันละครั้งเท่านั้นค่ะ ส่วนจะทานกี่เม็ดนั้นก็ขึ้นกับระดับไขมัน LDL ของผู้ป่วย ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้ประเมินให้ค่ะ และในบางครั้งก็จะมีการให้วิตามินนะคะ นั่นก็คือโฟลิกค่ะ โดยปกติธรรมดาก็จะให้เป็นยาบำรุงเลือดนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสารสำคัญในการที่จะช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดนะคะ แต่มีการนำมาใช้ในคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ นั่นก็คือโฟลิกนี้สามารถที่จะช่วยป้องกันการเกิดภาวะหลอดเลือดสมองตีบซ้ำได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งขนาดปกติก็คือทานวันละ 1 เม็ดนั่นเองค่ะในช่วงเช้านะคะ หรือถ้าไม่สะดวกตอนเช้าทานตอนไหนก็ได้ค่ะ และวิตามินอีกตัวหนึ่งที่อาจจะมีการให้ร่วมด้วยนั่นก็คือวิตามิน B ค่ะ เป็นวิตามินส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยบำรุงปลายประสาทในคนไข้ที่มีภาวะอ่อนแรงได้ค่ะ ส่วนในคนไข้ที่มีโรคประจำตัวอื่นๆนะคะ เช่นมีเบาหวาน มีความดันโลหิตสูง ก็จะมีการปรับยาทั้งยาความดัน ยาเบาหวาน เพื่อที่จะให้ควบคุมระดับความดัน ระดับเบาหวานได้อยู่ในช่วง ที่ต้องการนะคะ เนื่องจากว่าถ้าคนไข้ไม่สามารถควบคุมความดัน ไม่สามารถควบคุมเบาหวานได้ ก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบซ้ำได้เช่นเดียวกันค่ะ จากยาที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้นะคะ ยาทุกตัวเป็นยาที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองตีบซ้ำในอนาคตนะคะ เนื่องจากว่าในคนที่เคยเป็นมาแล้วมีความเสี่ยงที่จะเกิดซ้ำได้อีกหลายๆรอบเลยนะคะ ซึ่งการเกิดในรอบถัดไปอาการอาจจะรุนแรงขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวกลับมาได้ค่อนข้างยากค่ะ ดังนั้นยาที่กล่าวมาจำเป็นทุกตัวนะคะ ควรที่จะได้รับยาต่อเนื่อง แล้วก็น่าจะต้องทานตลอดชีวิต โดยเฉพาะยาต้านเกล็ดเลือดหรือยาละลายลิ่มเลือดนะคะ ส่วนการที่คนไข้จะฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาทำงานได้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินั้นขึ้นกับหลายๆอย่างเลยนะคะ แต่หลักๆแล้วนะคะ ในคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบนั้นนะคะ ควรที่จะได้รับการฝึกการฟื้นฟู หรือที่เรียกว่าการทำกายภาพบำบัด เพื่อให้คนไข้สามารถที่จะกลับมาใช้งานร่างกายตัวเอง สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติให้ได้มากที่สุดนะคะ ซึ่ง 6 เดือนแรกหลังจากการเกิดโรคนั้น เป็นช่วงเวลาทองเลยนะคะสำหรับคนไข้ในการฝึกการฟื้นฟูค่ะ เพราะถ้าปล่อยเอาไว้หลังจากนั้นการฟื้นฟูจะค่อนข้างยากแล้วนะคะ ถ้าได้รับการฝึกอย่างถูกต้องตั้งแต่แรกๆหลังจากที่เริ่มเกิดโรคนะคะ จะทำให้คนไข้มีการใช้ชีวิตที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปได้ค่ะ ก็อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะ ในคนไข้ที่มีภาวะหลอดเลือดสมองตีบอ่อนแรงครึ่งซีก เป็นอัมพาตนะคะ ค่อนข้างที่จะเปราะบางในการที่จะถูกชวนเชื่อด้วยโฆษณาต่างๆ เกี่ยวกับยาหรืออาหารเสริมพวกนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการดูแลคนไข้อย่างถูกต้องเหมาะสมตั้งแต่แรก สังเกตอาการได้ตั้งแต่แรกเริ่มที่เป็น แล้วก็ไปถึงมือหมออย่างรวดเร็ว รวมไปถึงการดูแลหลังจากนั้น การทานยาแผนปัจจุบันที่ได้มา และการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ และสามารถควบคุมโรคประจำตัวเดิมได้ค่อนข้างดี ก็จะทำให้คนไข้สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้นสามารถแอดไลน์ได้ที่ Line OA ของเรานะคะ @bunditclinic @bunditclinic ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้ง2สาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ 0853699977 ค่ะ 0853699977 ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ